ทักทายท่านสมาชิก และนักลงทุนทุกท่านของเจมส์บอลเต็งครับ มาอยู่ด้วยกันเช่นเคยนะฮะ กับอีกหนึ่งช่องทาง YouTube Channel ช่องใหม่ วันนี้ครับ เล็งบอลเด็ด 7 คู่ ประจำพุธ 8 พฤศจิกายน ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่ทุกท่านครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลการวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลดีๆ ที่ทางเจมส์จะมีเป็นประจำนำมาฝากให้เสมอ เรามาดูผลงานล่าสุดของเจมส์กันครับ แนว VIP เข้าเป้าทุกตัวไม่มีพลาด เต็งคัดเน้นๆ1ตัวเท่านั้นนะฮะ ให้วางรองฟูลแลม U21 บวกสวยๆ หวานหยด ขณะที่ชุดสเต็ป 4 ตัวก็ทำงานบวกทำกำไรกันไปครับโคเชสเตอร์ ลาซิโอ ชัคตาโดเนต และออกฟอร์ดยูไนเต็ดพาเข้าเป้า ใครอยากเข้าเป้าแบบนี้มาครับ ตามมาที่ Line ID @007JB ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเครื่องหมายแอดนำหน้าตามด้วย 007JB แอดมาหาเจมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เจมบอกเลยฮะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยครับ ที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านครับ ลุยกันเลยครับ เล็งบอลเด็ดในวันนี้ครับ โปรแกรมทั้งหมดทุกเกมการแข่งขัน หยิบมาจากบอลถ้วยยุโรปใบใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ มาดูที่กรุ๊ป C กันก่อน เตะเที่ยงคืน 45 นาที คู่นี้ครับที่สนามซาริโอเดียโกอาร์มันโดมาราโดน่าเจ้าบ้านจากอิตาลีครับนาโปลีรับการมาเยือนของทางด้านยูเนียนเบอร์ลินจากเยอรมันนะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีครับ พวกเขานั้นมีแพ้ 1 เกมคาบ้านต่อฟิออเรนติน่า 1-3 ถัดจากนั้นมาตอนนี้ 4 เกมติดครับ ไม่แพ้เลยนะฮะ โดยชนะไปถึง 3 เกม นัดล่าสุดบุกไปอัดทางด้านสแลนนิตาน่ามา 0-2 โดยที่การทำเงินเข้าเป้า 3 เจ๊งราคาไป 2 เกมครับ สกอร์รวมทะลุออกสูงโอเวอร์มากกว่านะฮะ ส่วนทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินครับ ฟอร์มยังคงยุบอย่างต่อเนื่อง 5 เกมล่าสุด พังพินาศแพ้ทั้งหมด ก่อนที่พวกเขาจะมาเยือนอิตาลีในวันนี้ครับเพิ่งพังคาบ้านมา 0-3 ต่อไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต และก็แน่นอนฮะ ในเมื่อผลงานในสนามแย่แบบนี้ครับ การทำเงินก็เจ๊งเรียบตามระเบียบ ขณะที่สกอร์รวมนั้นจะไปทาง under มากกว่า over นะครับปุ่มหลังคู่นี้เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียว 25 ตุลาที่ผ่านมาครับ เป็นนาโปลีบุกไปเชือดมาได้ 0-1 มาอัปเดตความพร้อมครับ เจ้าบ้านนาโปลีฮะ ภายใต้การนำทีมของกุนซืออย่างรูดี้กาเซีย คอนเฟิร์มครับ ไม่สามารถใช้งานกองหน้าตัวเก่งวิกเตอร์โอซิเมน ฝั่งทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินครับ ภายใต้การนำทีมของอูฟิเซอร์ คอนเฟิร์มตัวบาดเจ็บนะครับ ดานิโยดูกี้ และทางด้านอันดาฟเชฟเฟอร์ ในส่วนของระบบแผนการเล่นครับ นาโปลีจะมาในหมาก 4-3-3 ประการหลังอย่างนาธานนะฮะ ได้พักเต็มๆ จากเกมลีกนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากติดโทษแบน วันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยครับ ลงเป็นหัวใจในแดนรับ 3 ประสานตัวบนครับจะเป็นทางด้านควาลัสเคเลีย ราสปาโดลี และก็โปริตาโนครับ ส่วนยูเนียนเบอร์ลินฮะคาดว่าน่าจะวางหมาก 3-4-3 กองหน้าดาวรุ่งนะครับ อย่างทางด้านดาวิด ดาโตรโฟฟาน่าในวันนี้ได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาครับ โดนทางด้านต้นสังกัดแบนนะฮะ เนื่องจากประพฤติตัวไม่เหมาะสม มาดูเรทราคากันเลยนะครับ ราคาเปิดครับนาโปลีเจ้าบ้านต่อ 1 ลูกครับ ล่าสุดไหลไปที่ลูกควบ กระแสของผลตอบแทนไม่ชัดเจนครับ ทั้ง 2 ด้านยังคงมีจุดที่ปรับขึ้นลง ต่อรองที่เปลี่ยนแปลงจาก 1 ลูกมาลูกควบ เจมมองว่าก็สมเหตุสมผลนะฮะ เนื่องจากณเวลานี้ครับยูเนียนเบอร์ลินนั้นฟอร์มยับจริงๆ และทางด้านของสกอร์ over under นะฮะอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 กระแสผลตอบแทนโดยส่วนใหญ่ครับฝั่งสกอร์สูง over ปรับตัวเพิ่มขึ้น และฝั่งของสกอร์ต่ำ under ปรับตัวไหลลง ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกนะฮะว่าน่าจะออกต่ำ under เพราะส่วนสำคัญเนี่ยยูเนียนเบอร์ลินครับยามเล่นนอกบ้านช่วงหลังมานี้ครับยิงประตูแทบไม่ได้เลยด้านข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับที่เรทเปิด 1 ลูกนะฮะนาโปลีครับมีหลุดเจ๊ง 1 เกม ในนัดที่พบเจอกับคิโรนาซึ่งเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง นอกนั้นครับเป็นเกมอย่างเป็นทางการ 3 เกมอุ่นเครื่องอีก 1 ก็เข้าเป้าไปทั้งหมด 3 เกม เจ๊าราคา 1 ทางยูเนียนเบอร์ลินครับมีเข้าเป้าแค่ 1 เกมเท่านั้นครับที่เหลือเจ๊าราคา 2 แล้วก็เจ๊ง 2 ส่วนของสกอร์รวมนะครับนาโปลีออกโอเวอร์ทั้งหมด ส่วนยูเนียนเบอร์ลินครับไปโอเวอร์มากกว่า แต่ว่า 2 เกมหลังสุดลากออกต่ำ under ครับ เกมนี้ครับส่วนตัวจะมองว่าทีมเจ้าบ้านนะฮะจากกันโชเซอาอิตาลีครับมีสิทธิ์ย้ำแค้นยูเนียนเบอร์ลินอีกครั้งหนึ่ง ทีมเยือนจากเยอรมันคงพบกับความพ่ายแพ้ต่อเนื่องอีกหนึ่งนัดยูเนียนเบอร์ลินครับกลายเป็นทีมที่ประสิทธิภาพในเกมรุกตกต่ำลงไปเยอะเลยนะฮะเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบเจอกันมาที่เยอรมันบ้านของยูเนียนเบอร์ลินค่า XG ในวันนั้นของทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่เพียงแค่ 0.45 เท่านั้นครับและแน่นอนกับการที่ได้กลับมาเล่นในบ้านคราวนี้ของนาโปลีท่ามกลางบรรยากาศที่คุ้นเคยครับเชื่อได้เลยนะฮะว่าพวกเขาครับจะเดินเครื่องไล่บทขยี้ทีมเยือน กับราคาล่าสุดที่มีการปรับตัวขยับไหลไปที่ลูกควบ ส่วนตัวครับเจมมองว่าต่อรองมีความเสี่ยงครับมุมในการที่นาโปลีจะเข้าวินด้วยการแค่เฉือนชนะก็เป็นไปได้ ฉะนั้นครับเกมนี้เจมหันไปมองที่สกอร์รวม เจมคิดว่านาโปลีเจ้าบ้านครับน่าจะยิงอย่างมากสุดไม่เกิน 2 ลูก ซึ่งก็บวกกับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินครับพวกเขาประสบปัญหาเหลือเกินฮะในการผลิตสกอร์ คาดว่าสกอร์ต่ำ under มาแน่ๆฮะสรุปยิงลิงชี้เป้าครับจัดไปเลยครับวางสกอร์ต่ำ under โดยเจมติดดาวให้อยู่ที่ 4 ดาวครับ เล็งโมเดลคู่ที่ 2 ครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ลงเตะช่วงเวลาเดียวกันกับคู่แรกเที่ยงคืน 45 นาที ไปที่สเปนครับ จากกรุ๊ปดีเรอัลโซเซดัด เปิดรังเหย้าเลอาเร่อารีนาครับ รับการมาเยือนของเบนฟิก้าจากโปรตุเกส ฟอร์ม 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาของทางฝั่งเจ้าบ้านโซเซดัดครับ พวกเขานั้นชนะไป 3 เสมอ 1 ก่อนที่จะมาสะดุดแพ้ในนัดล่าสุดคาบ้านแห่งนี้ต่อทีมแกร่งอย่างบาร์เซโลนาซึ่งณเวลานี้ครับการทำเงินเจ๊งมาแล้ว 3 เกมติด สกอร์รวมลากออกต่ำ under ส่วนใหญ่ ฝั่งเบนฟิก้าทีมเยือนครับ 5 เกมล่าสุดมีแพ้ 1 เกม ซึ่งก็เป็นการพ่ายคาบ้านในโปรแกรมนี้ครับ ต่อทางด้านคู่แข่งในวันนี้เรอัลโซเซดัดส่วนที่เหลือครับบทสรุปคือเจ๊า 1 แล้วก็ชนะไป 3 เกม นัดล่าสุดครับบุกไปเอาชนะซาเวตมาได้ 0-2 ในโปรแกรมบอลลีก การทำเงินมีเจ๊งราคาไป 3 ครับ ซึ่งตอนนี้เข้าเป้ามา 2 เกมติด สกอร์รวมนั้นลากออกต่ำ under มา 4 เกมติดแล้วครับ มาดูอัปเดตความพร้อมเลยฮะ ฝั่งเจ้าบ้านครับ confirm ตัวเจ็บทั้งหมด 5 ราย ส่วนทีมเยือนเบนฟิก้าครับ confirm ตัวเจ็บมีทั้งหมด 3 ราย ระบบการเล่นเจ้าบ้านโซเซดัดจะมาในหมาก 4-1-4-1 การอสเฟอร์นันเดสฮะยืนหน้าเป้า เบนฟิก้านั้นจะมาในหมาก 3-4-3 อังเคิลดิมาเรีย อาตูกาบาล แล้วก็ราฟานะฮะ จะเป็น 3 ประสานในแดนหน้า ในส่วนของเรทราคาเกมนี้ครับ ราคาเปิดโซเซดัดต่อปปในราคาล่าสุดปรับตัวขยับมาอยู่ที่ครึ่งควบแล้วนะฮะ ซึ่งค่าน้ำผลตอบแทนนะครับ ฝั่งของโซเซดัดก็มีการปรับตัวที่เพิ่มขึ้น หลายจุดจ่ายเป็นน้ำล้น ตัวเลขสูงสุดไหลไปแตะอยู่ที่ 1.04 ส่วนฝั่งของเบนฟิก้าก็มีการปรับตัวค่าน้ำที่ลดลงครับ น้ำแห้งลงไปพอสมควรนะครับ ตัวเลขต่ำสุดไหลลงมาแตะอยู่ที่ 0.84 ครับ เรทต่อรองเนี่ยไหลมาแบบนี้ฮะเบนฟิก้าไม่น่ารอดครับ ทางด้านของสกอร์รวมอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังนะครับที่เรทครึ่งลูก เรโซเซดัดเจ๊งถึง 4 เกมครับ มีเข้าเป้าแค่ 1 ขณะที่เบนฟิก้านั้นสวนทางเลยครับ มีหลุดเจ๊งแค่ 1 เกมที่เหลือเข้าเป้าไปถึง 4 เกม สกอร์รวมทั้ง 2 ทีมต่างออกโอเวอร์มากกว่าอันเดอร์ครับ อัตราอยู่ที่ 3-2 เหมือนกัน ด้วยสถานการณ์ล่าสุดครับ ทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าไม่มีแม้แต่แต้มเดียวจากการลงเตะไป 3 เกม ถือว่าหลังพิงฝาเลยแหละครับ ทีมเยือนจากโปรตุเกสสู้ตายแน่นอนครับวันนี้ ทุกแท็กติกทุกวิธีการที่พวกเขาทำได้จะถูกนำมาใช้หมด แต่ก็แน่นอนฮะขึ้นอยู่กับโค้ชด้วยนะฮะว่าทางโรเจอร์สมิธครับจะเห็นว่าแบบไหนเหมาะกับเกมนี้ครับและจากที่เพิ่งจะเจอกันไปเมื่อ 25 ตุลาที่ผ่านมา ทั้งที่วันนั้นเล่นในบ้านครับแต่เบนฟิก้ากลับเป็นรองโซซิดัดผู้มาเยือนทำให้การมาเยือนสเปนในวันนี้ครับงานหินมากๆเจมคิดว่าแม้แต่มุมที่พวกเขาจะมายันเพื่อเอา1แต้มยังเป็นไปได้ยากเลยครับโซซิดัดมีผลงานในรังเหย้าที่แข็งแกร่งยังไงแล้วเจมก็ให้น้ำหนักทางฝั่งเจ้าถิ่นมากกว่านะครับพวกเขานั้นครบเครื่องมากกว่ามาตรฐานทีมโดยรวมก็ดูดีมากกว่า แต่ก็อย่างที่เจมได้บอกไปฮะ ตรงส่วนของเรทราคานะครับมีการปรับตัวไหลเพิ่มเติมเป็นสัญญาณบ่งบอกเบื้องต้นว่าโซซิดัดน่าจะเข้าวินครับท้ายที่สุดเรามาลุ้นกันนะฮะให้เจ้าบ้านจากสเปนนะครับยิงขาดกรณีแย่สุดก็น่าจะเป็นการเฉือนเข้าวิน ซึ่งก็ไม่เสียหายฮะรับทรัพย์กันไปครึ่งหนึ่งยิงเล็งชี้เป้าครับชอบโซซิดัดเจ้าบ้านเกมนี้ฮะเจมติดดาวให้อยู่ที่ 3 ดาวครับกระซิบบอกเหตุผลนิดหนึ่งที่ให้ 3 ดาว เพราะเจมมองว่าทีมหลังพิงฝานะฮะอย่างเบนฟิก้าอาจจะเกิดจุติพลังแฝงขึ้นมาก็เป็นไปได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับโซซิดัดก็ไม่น่าพลาดครับ เล็งบอลเด็ดคู่ที่ 3 หลังจากนี้ไปครับจะเป็นโปรแกรมที่ลงเตะช่วงเวลาตี 3ทั้งหมดไล่เรียงกันไปทีละเกมครับเกมที่สนามอาริอันส์อารีนาครับจากกรุ๊ป A เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมัน รับการมาเยือนของทางด้านกาลาตาสลายจากตุรกีนะครับ ฟอร์ม 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกพวกเขานั้นมีสะดุดแพ้ 1 เกมในโปรแกรมบอลถ้วย นอกนั้นคือชัยชนะครับ นับว่าเกมรุกกำลังโหดมากๆเลยนะฮะ ล่าสุดเล่นแดคคาซิเกอร์กับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์บุกไปถล่มมาถึง 0-4 การทำเงินสอดคล้องกับผลงานในสนามครับ มีแพ้ 1 เกมก็หลุดเจ๊ง 1 เกมที่เหลือเข้าเป้าทำเงิน สกอร์รวมทะลุออกสูงโอเวอร์ทุกเกม ทางกาลาตาสลายครับ 5 เกมล่าสุดแพ้ 1 เกมเหมือนกัน 1 เกมที่แพ้ก็คือพ่ายต่อคู่แข่งในวันนี้ครับ วันนั้นคาบ้าน 1-3 นอกนั้นเป็นชัยชนะ 4 เกม ล่าสุดครับเล่นในบ้านเฉือนชนะคาซิมปาซ่ามา 2-1 อย่างไรก็ตามครับในส่วนของการทำเงินนะฮะกาลาตาสลายเจ๊งมาแล้ว 3 เกมติดสกอร์รวมไปทางโอเวอร์มากกว่า under อัตราอยู่ที่ 3-2 เกม มาดูรายงานอัปเดตความพร้อมครับสไตล์ไบเยิร์นมิวนิกฮะภายใต้การทำทีมของโทมัสทูเคิล confirm ครับตัวเจ็บมีอยู่ 2 รายหน้าเดิม ไม่มีรายงานบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับทีมดังจากตุรกีฮะภายใต้การนำทีมของโอคานบูรุกก่อนมาเยือนเสือใต้ในวันนี้ครับ confirm ตัวเจ็บ 2 รายมุสเลล่าและเอนดอมเบเล่ค่าระบบการเล่นครับทั้ง 2 ทีมน่าจะมาในหมากเดียวกัน 4-2-3-1 ทางเสือใต้เจ้าบ้านครับยังคงวางแฮร์รี่เคนฮะเป็นหน้าเป้าอย่างต่อเนื่อง โดยมีทางด้านยามันมูซิล่าคิงส์ลีย์โคมันและเลรอยซาเน่นะฮะเป็น 3 ประสานที่คอยขับเคลื่อนเกมรุก support อยู่ด้านหลังแฮร์รี่เคนกาลาตาสลายครับจะวางทางด้านเมาโรอิคาดียืนค้ำอยู่ในแดนหน้าราคาเปิดเกมนี้ครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่อลูกครึ่งควบ2แล้วก็เลยราคาล่าสุดครับปรับตัวมาอยู่ที่ 2 ลูกโดยที่ค่าน้ำผลตอบแทนทิศทางการไหลนะครับกระแสของบาเยิร์นมิวนิก ปรับตัวลดลงโดยส่วนใหญ่และฝั่งของกาลาตาสลายครับก็มีการปรับตัวที่เพิ่มขึ้น หลายจุดนะฮะเริ่มที่จะจ่ายเป็นน้ำล้นสกอร์รวมสูงต่ำนะครับอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งควบ 4 ดูข้อมูลเลยราคาเดียวกันย้อนหลังครับเสือใต้บาเยิร์นฮะเข้าเป้า 2 เจ๊ง 3 ขณะที่กาลาตาสลายมีข้อมูล 3 เกมเข้าเป้า 1 เจ๊ง 2 ทางด้านสกอร์รวมครับบาเยิร์นมิวนิกออก under ส่วนใหญ่กาลาตาสลายนั้นมีข้อมูลขึ้นมาแค่ 1 เกมนะฮะก็ไปทาง under ครับจากเกมที่ทั้งคู่เพิ่งพบเจอกันมานะฮะช่วงปลายตุลาวันนั้นที่ตุรกีครับต้องยอมรับว่ากาลาตาสลายทำได้ดีเลยแหละฮะส่วนตัวจะมองว่าแอบน่าเสียดายที่กาลาตาสลายไปผ่อนช่วงท้ายเกมจากที่สกอร์เจ้ากันอยู่ 1-1 จนเสีย 2 ประตูแล้วก็พ่ายคาบ้านวันนี้ทีมดังจากตุรกีครับต้องเปลี่ยน feel ฮะมาเยือนอาริอันส์อารีนากับชั่วโมงนี้ครับเจมยอมรับเลยนะฮะลูกทีมของโทมัสทูเคิลครับเกมรุกกำลังดุดันยิงการได้ตัวแฮร์รี่เคนมานะฮะส่งผลให้ประสิทธิภาพในพื้นที่สุดท้ายเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นและบทสรุปในวันนี้ครับถ้าเสือใต้คว้า 3 แต้มได้จะเป็นการการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป 100% แน่นอนมองดูแล้วเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไม่พลาดแน่ๆครับอยู่ที่ว่าวันนี้ครับทีมเยือนจากตุรกีกาลาตาสลายพวกเขาจะต้านทานได้นานแค่ไหนยิ่งถ้าเกิดเสียประตูแรกเร็วมีสิทธิ์เละครับยิงเล็งชี้เป้าครับจัดไปเลยฮะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านเลทไหลไป 2 ลูกไม่ใช่ปัญหาครับโดยเกมนี้ฮะเจมติดดาวให้อยู่ที่ 3 ดาวครึ่ง เล็งมอนเด็ดคู่ที่ 4 นะครับอีกหนึ่งคู่นะฮะจากกรุ๊ป A นะครับ ที่สนามปาเกนเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษครับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 5 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนพวกเขานั้นชนะไป 4 แล้วก็มีแพ้ 1 เกมต่อคู่แข่งในวันนี้แหละฮะวันนั้นไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครับพ่ายมา 0-1 ในส่วนของการทำเงินเข้าเป้ามา 4 เกมติดแล้วนะครับ สกอร์รวมไปโอเวอร์มากกว่า ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 5 เกมล่าสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 หลังจากที่พ่ายคาบ้านมา 2 นัดติดต่อแมนซิตี้และนิวคาสเซิลล่าสุดบุกไปเชือดฟูลแลมมาได้นะครับ 0-1 ส่วนของการทำเงินไม่ดีเอาเสียเลยครับ เจ๊งเรียบมา 4 เกมติด ก่อนที่จะมาปลดล็อกเข้าเป้าได้ในนัดล่าสุด สกอร์รวมนั้นไปทางโอเวอร์มากกว่านะครับสถิติปุ่มหลังครับพบเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งโคเปนเฮเกนชนะ 1 เจ๊า 1 แล้วก็เป็นชัยชนะของแมนยู 2 ความน่าสนใจครับเจมองว่าเป็นเกมที่บ้านของโคเปนเฮเกนฮะตอนนั้นเมื่อปี 06 นะฮะเกมในวันนั้นบทสรุปโคเปนเฮเกนเฉือนชนะแมนยู 1-0 ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าค่ำคืนวันนี้โคเปนเฮเกนจะทำได้เหมือนเดิมอีกหรือเปล่ารายงานความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนภายใต้การนำทีมของยาคอบนิสตูปคอนเฟิร์มตัวเจ็บก่อนเกมครับมีอยู่ 4 ราย ส่วนแมนยูเต็ดครับภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากจากรายงานครับดูเหมือนว่ามาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็วิกเตอร์รินเลิฟนะฮะทั้งคู่น่าจะยังไม่พร้อมนะครับส่วนตัวเจ็บรายอื่นๆก็หน้าเดิมดูระบบการเล่นครับโคเปนเฮเกนน่าจะมาในหมาก 4-3-3 วางทางด้านคอร์เนลิอุสครับประสานงานร่วมกันกับอาชูลี่แล้วก็ลาซันในแดนหน้าทางฝั่งแมนยูเต็ดครับน่าสนใจตรงตำแหน่งปีกซ้ายนะฮะแต่ภาพกราฟิกเนี่ยเป็นชื่อของแรดฟอร์ดก็ต้องมาดูกันอีกทีนะฮะว่าท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรกับตำแหน่งนี้ครับเพราะข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยแจ้งมาว่าแรดฟอร์ดไม่น่าจะฟิตส่วนในตำแหน่งของผู้เล่นแนวรับนะครับยังคงใช้บริการแม็กควายจับคู่กับจอห์นนี่อีแวนเรทราคาครับ ราคาเปิดแมนยูเต็ดต่อครึ่งควบลูกฮะเรทราคาล่าสุดคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงส่วนของค่าน้ำผลตอบแทนกระแสโดยส่วนใหญ่ครับฝั่งของแมนยูเต็ดบอลต่อปรับตัวเพิ่มขึ้นและฝั่งของเจ้าบ้านบอลรองครับมีการปรับตัวค่าน้ำที่ลดลงขณะที่สกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ส่วนข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังนะฮะโคเปนเฮเกนมีข้อมูลขึ้นมา3เกมเข้าเป้า2เจ๊ง1ส่วนแมนยูเต็ดครับ5เกมกับเรทนี้นะฮะเข้าเป้าทั้งหมดสกอร์รวมทั้ง2ทีมต่างก็ออกไปทาง under มากกว่าสำหรับเกมนี้ครับจิมบอกได้เลยฮะเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับ มีสิทธิ์มีแต้มในเกมวันนี้โดยการที่พวกเขาได้เปรียบจากการเตะในรังเหย้าแม้ชื่อชั้นของแมนยูเต็ดจะเหนือกว่าค่อนข้างเยอะที่ผ่านมาพวกเราก็เห็นกันแล้วนะฮะฤดูกาลที่ 2 ภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากแมนยูเต็ดมีปัญหาจริงๆอย่างนัดล่าสุดที่เชือดฟูลแลมมาได้ 0-1 ส่วนตัวเจมยังมองว่าแมนยูเต็ดยังได้ชัยชนะในลักษณะ lucky win ครับแม้ว่ารูปเกมอาจจะดูดีมากกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาแต่ภาพรวมทั้งเกมก็ยังเป็นรองเจ้าบ้านฟูลแลมแต่ด้วยสถานการณ์ของกลุ่มครับโคเปนเฮเกนถือว่ามีแรงจูงใจอยู่พอสมควรกับการที่จะเก็บแต้มกรุ๊ป A เนี่ยเจมบอกเลยฮะ ที่ 1 ยังไงก็คงเป็นเสือใต้จับจองไปแบบไม่มีปัญหาทำให้โควต้าอีกหนึ่งที่ครับเจมมองแล้วยังคงเปิดกว้างสำหรับทั้ง 3 ทีมฉะนั้นเกมนี้ฮะสรุปยิงเล็งชี้เป้าครับขอวัดบอลรองเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนกระซิบนิดหนึ่งนะฮะส่วนตัวเกมนี้เจมไม่แนะนำให้ลงทุนเป็นอันดับแรกๆนะครับเพราะหนึ่งสาเหตุสำคัญเจมไม่แน่ใจว่าประตูชัยช่วงท้ายเกมจากนัดที่ชนะฟูลแลมมาจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สร้างโมเมนตัมที่ดีให้แมนยูหรือเปล่าแต่ลึกๆแล้วเจมเชื่อว่ายังครับซึ่งก็ถือได้เลยว่านัดนี้เป็นนัดพิสูจน์สำคัญแต่ก็เชื่อฮะโคเปนเฮเกนเจ้าบ้านครับมีดีพอที่จะมีแต้มและหนักสุดแมนยูอาจถึงขั้นแพ้ครับยิงเล็งชี้เป้าตามนี้ครับวัดที่โคเปนเฮเกนเจ้าบ้านโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่3ดาวครับ ถัดมาครับไปที่กรุ๊ป B เกมนี้ครับที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลเจ้าบ้านจากอังกฤษครับรับการมาเยือนของทางด้านเซบียาจากสเปนดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของปืนใหญ่อาร์เซนอลเจ้าบ้าน พวกเขานั้นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็มาแพ้ 2 เกมล่าสุดพ่ายติดต่อกันมาในการออกไปเยือนนะฮะต่อทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดในโปรแกรมบอลถ้วยคาราบาวคัพ 3-1 แล้วก็ล่าสุดครับแพ้นิวคาสเซิล 1-0 การทำเงินมีเข้าเป้าแค่ 2 เกมเท่านั้นครับสกอร์รวมจะทะลุออกสูงโอเวอร์ส่วนใหญ่มาหลุดออกต่ำอันเดอร์ในนัดล่าสุดส่วนเซบีย่าครับ 5 เกมล่าสุดมีชนะแค่ 1 เกม ที่เหลือหนักไปทางเสมอครับ พวกเขาเสมอ 3 เกมแล้วก็แพ้ 1 เกมความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในรายการนี้ต่อคู่แข่งในวันนี้อย่างอาร์เซนอลวันนั้นคาบ้าน 1-2 การทำเงินมีเข้าเป้าแค่ 1 นะฮะ เจ้าราคาอีก 1 ที่เหลือแพ้ราคา สกอร์รวมทะลุออกสูงโอเวอร์มากกว่าอันเดอร์ครับ อัตราอยู่ที่ 3-2 เกม การพบเจอกันที่ผ่านมา 6 ครั้งนะครับ อาร์เซนอลชนะ 3 เซบีย่าชนะ 2 และเจ้ากันไปอีก 1 รายงานความพร้อมครับ ทางอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับภายใต้การนำทัพจากการทีมของมิเกลอาร์เตต้า ตัวบาดเจ็บมีทั้งหมด 4 ราย เพิ่มเติมคือกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดกานะฮะ ต้องเช็คฟิตกันอีกที หลังจากที่เจ้าตัวนะครับไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมที่บุกไปพ่ายนิวคาสเซิลมาในนัดล่าสุด ทางทีมเยือนเซบีย่าครับ ภายใต้การทำทีมของเดียโก้ อลอนโซ จากรายงานครับไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาเว้นเสียจากมาเขารายเดียวที่บาดเจ็บ ส่วนในรายของเซร์คิโอ รามอสครับเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆครับที่ในเกมวันนี้อาจจะไม่ได้เดินทางร่วมมากับทีม ระบบการเล่นครับอาร์เซนอลจะมาในหมาก 4-3-3 ทางดีแคนไรท์ครับยังคงเป็นหัวใจในแดนกลางทำงานร่วมกันกับจอร์จินโยในเกมวันนี้ครับฟาบิโอวิไอราน่าจะได้ลงทำหน้าที่แทนตำแหน่งของโอเดการ์ดทางเซบีย่าครับคาดว่าน่าจะมาในหมาก 4-2-3-1 อีวานราคิติชนะฮะจะรับบทเป็น playmaker กับทีมเรทราคาเกมนี้ครับราคาเปิดเป็นอาร์เซนอลต่อลูกครึ่งเรทราคาล่าสุดไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะค่าน้ำผลตอบแทนฝั่งของอาร์เซนอลกระแสโดยส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงแล้วก็ฝั่งของเซบีย่าครับมีการปรับตัวค่าน้ำที่เพิ่มขึ้นสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกภาพรวมการจ่ายผลตอบแทนฝั่งสกอร์สูงโอเวอร์ให้น้อยกว่าพูดถึงเรทราคาต่อรองนิดหนึ่งนะฮะโดยการที่อาร์เซนอลเจ้าบ้านครับ ราคาเปิดออกมาลูกครึ่งถือว่าเป็นจุดที่ชี้ว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าเซบีย่าผู้มาเยือนเยอะอยู่พอตัวก็ต้องยอมรับฮะผลงานที่ผ่านมานะฮะการเตะในบ้านของอาร์เซนอลแข็งแกร่งจริงๆครับทีนี้ครับข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังอาร์เซนอลเข้าเป้าถึง4เกมมีหลุดเจ๊งแค่1ขณะที่เซบีย่าครับเข้าเป้าแค่2เท่านั้นเจ๊งไป3ในส่วนของสกอร์รวมครับทั้ง2ทีมต่างมีแนวโน้มออกไปทางโอเวอร์เกมนี้ครับถ้ามองจากสถานการณ์ในกลุ่มทีมเยือนจากสเปนครับต้องการแต้มมากๆโดยการที่ตอนนี้พวกเขามีอยู่2แต้มเทียบเท่ากับ PSV การลงเตะเกมที่4คราวนี้ครับถ้าต้องการไปต่ออย่างน้อยๆต้องมี1แต้มแต่ก็ด้วยผลงานภาพรวมของเซบีย่าไม่ค่อยจะดีนักแทบจะควานหาชัยชนะไม่เจอเลยครับแต่จากนั้นล่าสุดที่ทั้งคู่พบเจอกันมาต้องบอกว่าเซบีย่าสู้ดีๆเกือบมีแต้มแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะถ้าวันนั้นอาร์เซนอลไม่โชคดีครับเอาเป็นว่าเกมนี้ฮะท้ายที่สุดเจมจะวิเคราะห์ชี้เป้าอย่างไรเชิญทุกท่านไปตามกันต่อที่ Line @007JB ได้เลยครับเจมเลือกให้เป็นคู่ VP ประจำวันนี้ครับ เล็งบอลเด็ดคู่ที่ 6 แล้วนะครับ ยังคงอยู่ที่กรุ๊ป B เกมนี้ครับอีกหนึ่งคู่ที่ลงเตะ PSV Eindhoven เปิดสนามรังเหย้าฟิลิปสตาดิโอนรับการมาเยือนของลอง ดูฟอร์มภาพรวมที่ผ่านมา 5 เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านจากฮอลแลนด์ มีเสมอ 1 เกมนะฮะ กับลองครับคู่แข่งในวันนี้ที่เหลือคือชัยชนะทั้งหมด เกมล่าสุดครับ บุกไปถล่มทางด้านเฮราเคิลอัลมิโรมาถึง 0-6 การทำเงินเข้าเป้า 3 แพ้ราคา 1 เกม เจ้าราคาอีก 1 สกอร์รวมทะลุออกสูงโอเวอร์ โดยส่วนใหญ่ก็มีหลุดไปทางต่ำอันเดอร์แค่ 1 เกมนะฮะ คือนัดที่เจ้ากับลองเนี่ยแหละครับ ทางทีมเยือนลองจากฝรั่งเศสนะฮะ 5 เกมล่าสุดหนักไปทางเสมอครับ พวกเขาเสมอถึง 4 เกม และมีชัยชนะ 1 เกมเหนือน้อง 4-0 ล่าสุดบุกไปเจ้ากับรอยยองมา 0-0 ครับ การทำเงินไม่ค่อยดีฮะ เจ้าราคา 1 เข้าเป้าอีก 1 ที่เหลือเจ๊งราคา สกอร์รวมไปทางอันเดอร์ส่วนใหญ่ตรงข้ามกับฝั่งเจ้าบ้าน PSV เลยนะฮะ ดูกันต่อกับรายงานความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้าน PSV ครับ ภายใต้การนำทีมของปีเตอร์บอส คอนเฟิร์มฮะ ไม่มีชื่อของทางด้านนวลลัง และเบลล่าคอตชับส่วนในรายของเมาโรจูเนียและอามาโดโอบิสโบทั้งสองต้องประเมินความฟิตกันอีกทีหนึ่งทางฝั่งลองครับภายใต้การนำทีมของแฟรงค์ไฮเซ่คอนเฟิร์มตัววืด2ราย แล้วก็ต้องรอเช็คฟิตครับในรายของเดวิดเปเรราดาคอสตารวมไปถึงเวสลีย์ซาอิดดูระบบการเล่นครับ PSV เจ้าบ้านน่าจะมาในหมาก 4-2-3-1 โยฮันบากาโยโก้นะฮะจะเป็นหัวใจในแนวรุกคอยขึ้นเกมทางฝั่งขวาโดยที่มีลุคเดยองครับยืนเป็นหน้าเป้า ส่วนลองนั้นน่าจะมาในหมาก 3-4-2-1 อันเดรียนโทมัสสันและก็โซโตกานะครับจะเป็น 2 ตัวผู้เล่นที่คอยขับเคลื่อนเกมรุก ราคาเปิดเกมนี้ครับ PSV Eindhoven เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกเลยราคาล่าสุดไหลมาอยู่ที่ครึ่งควบนะฮะค่าน้ำผลตอบแทนภาพรวมทั้ง 2 ฝั่ง การจ่ายใกล้เคียงกันมากๆ ส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จากตารางต่อรองนะฮะ หลังจากที่เรทราคามีการปรับตัว แล้วค่าน้ำผลตอบแทนล่าสุดพอๆกันทั้ง 2 ฝั่ง ถือว่าเป็นคู่ที่ไม่น่ากดครับ มาตรฐานภาพรวมเจมยกให้ลองนั้นดูดีกว่าวันนี้ PSV ก็ได้เปรียบนะฮะจากการเตะในบ้านและพวกเขาก็ค่อนข้างแข็งแกร่ง ส่วนด้านของข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังนะครับที่เรทล่าสุดบ้าน PSV ครับเข้าเป้า 2 เจ๊ง 3 ส่วนลองนั้นเข้าเป้ามากกว่าอยู่ที่ 3 เกม สกอร์รวมเจ้าบ้านไปโอเวอร์มากกว่าทีมเยือนออกอันเดอร์มากกว่าสำหรับเกมนี้นะฮะก็อย่างที่เจมบอกไปครับเป็นคู่ที่ไม่อยากจะแนะนำมองดูแล้วเข้าข่ายบอล3หน้าครับถ้าอ้างอิงจากรูปเกมล่าสุดที่ทั้งคู่พบเจอกันมา ซึ่งก็เป็นนัดเดียวจากข้อมูลที่ทั้งคู่เคยเจอกันลงเอยด้วยกันเจ้ากันก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าสูสีกันนะครับวันนั้นครับการสร้างสรรค์โอกาสลุ้นทำประตูเจ้าบ้านทำได้ดีกว่า PSV แอบดูดีกว่าตรงที่พวกเขาครองบอลได้มากกว่าแต่การเข้าทำเนี่ยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับวันนี้คาดว่า PSV น่าจะทำได้ดีขึ้นในพื้นที่สุดท้ายด้วยการเล่นในสนามที่คุ้นเคยแต่ที่ลองครับช่วงหลังมานี้ครับเหนียวแน่นมากๆส่วนตัวจึงคิดว่าเกมวันนี้ครับน่าจะเป็นการต่อสู้กันที่เข้มข้นในพื้นที่กลางสนามอยู่ที่ว่าใครจะพลาดน้อยกว่ากันแนะนำเกมนี้ครับเจมให้วางทางรอง ฝั่งทีมเยือนนะฮะอย่างน้อยๆกับ2มุมที่มีให้ลุ้นก่อนมาลุ้นกันครับกับลองนะฮะที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งส่วน PSV ก็เด่นในเรื่องของเกมรุกยามเตะในบ้านแบ่งแต้มแชร์แต้มกันไปน่าจะแฟร์ที่สุดตามนี้ฮะเจมชอบทางฝั่งลองผู้มาเยือนนะฮะโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่3ดาวครึ่งครับ เล็งบอลเด็ดคู่ที่ 7 ครับ คู่สุดท้ายประจำวันนี้ของเจมส์บอลเต็งปิดด้วยเกมที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวครับจากกรุ๊ป 4 ราชันชุขาวเรอัลมาดริดจากสเปนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งบรากาจากโปรตุเกสนะครับ ฟอร์ม 5 เกมล่าสุดที่ผ่านมาของเจ้าบ้านราชันชุดขาว พวกเขานั้นชนะ 3 เสมอ 2 เกม และล่าสุดเจ้าจืดในรังแห่งนี้ครับ 0-0 ในโปรแกรมลาลิก้า การทำเงินไม่ค่อยดีครับ 5 เกมหลังสุดมานี้เข้าเป้าแค่ 2 ครับ เจ๊งราคาไปถึง 3 เกม สกอร์รวมออกโอเวอร์มากกว่า ทาง Sporting Braga ครับ 5 เกมล่าสุดเสมอ 2 ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 1 เกมความไม่แพ้ครับ เกิดขึ้นคาบ้านในรายการนี้ต่อคู่แข่งในวันนี้อย่างราชันชุดขาว การทำเงินมีเข้าเป้า 2 แพ้ราคาไป 3 ครับ สกอร์รวมออกโอเวอร์มากกว่า under เหมือนมาดริด อัปเดตความพร้อมก่อนเกมนะครับเจ้าบ้านชุดขาวครับ King of Europe สโมสรที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุดนะฮะ ภายใต้การนำทีมของอันเชลอตติ ตัวเจ็บทั้งหมดคอนเฟิร์ม 3 ราย ส่วนในรายของเซบารอส เมนดี้ และก็จูดเบลลิงแฮม ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งครับ ฝั่งบราก้าครับ ภายใต้การนำทีมของอาร์เธอร์จอร์จจากรายงานครับสโมสรไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเลยนะครับ วันนี้บุกมาเยือนด้วยขุมกำลังที่พร้อมกันทุกจุดระบบการเล่นฮะ มาดริดน่าจะมาในหมาก 4-3-1-2 จากภาพกราฟิกเนี่ย จูดบิลลิงแฮมครับ ยังคงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ เจ้าตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมาย ฝั่งบราก้านั้นจะมาในหมาก 4-2-3-1 จัดชุดที่ดีที่สุดนะครับ หวังว่าจะมีแต้มในเกมวันนี้ ราคาเปิดครับ มาดริดต่อลูกครึ่งควบ2นะฮะเลทราคาล่าสุดคงที่ ในส่วนของค่าน้ำผลตอบแทนครับ ทิศทางการไหลกระแสของฝั่งมาดริดปรับตัวลดลง ตัวเลขต่ำสุดน้ำแห้งลงมาพอสมควรเลยนะฮะ ไหลลงมาแตะอยู่เพียงแค่ 0.82 และฝั่งของบราก้าครับก็มีการปรับตัวค่าน้ำที่ไหลเพิ่มเติมมากขึ้น ส่วนใหญ่จ่ายเป็นน้ำล้นแล้วนะครับ ตัวเลขสูงสุดวิ่งไปแตะอยู่ที่ 1.06 สกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับวิเคราะห์เกมนี้กันฮะ แม้ว่าทางด้านมาดริดนะครับจะมีมาตรฐานศักยภาพทีมที่สูงกว่าสปอร์ติ้งบราก้าหลายเท่าตัว อย่างไรก็ตามครับช่วงหลังมานี้ฮะดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดจะมีปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ครับโดยเฉพาะ 4 นัดหลังสุดราชันชุดขาวยิงได้แค่ 5 เม็ดแต่ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ 3 จาก 4 เกมที่ว่าครับคือการออกไปเล่นเกมเยือนขณะที่ Sporting Braga ครับภาพรวมก็อยู่ในตามมาตรฐานของพวกเขานะครับวันนี้ยอมรับโอกาสน้อยมากๆที่จะมีแต้มแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาคงสู้สุดใจเพราะก็ยังถือว่าพอมีลุ้นที่จะไปต่อในรอบถัดไปได้อย่างน้อยๆจบที่ 3 ได้ไปยูโรป้าก็ยังดีครับท้ายสุดเกมนี้เจมคิดว่าบราก้าน่าจะแพ้ด้วยสกอร์ที่ไม่ขาดเทคนิคบอลของโปรตุเกสสู้กับเทคนิคบอลสเปนได้ครับจัดไปฮะเกมนี้ยิงเล็งชี้เป้าวางรอง Sporting Braga ราคาต่อรองแพงไปครับจัดสวนบอลรองเกมนี้ฮะเจมติดดาวให้อยู่ที่ 3 ดาวครับ ทั้งหมดนี้ฮะกับเล็งบอลเด็ด 7 เกมการแข่งขัน ประจำพุธที่ 8 พฤศจิกายนครับโปรแกรมบอลทั่วยุโรปใบใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฝากทุกท่านด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่ง ให้กับอีกหนึ่งช่องทาง YouTube Channel ช่องใหม่ช่วงนี้ของเจมส์บอลเต็งกันหน่อยนะครับ และในส่วนของช่องทางการติดต่อกับเจมเพื่อรับแนวทางที่เด็ดเป็นประจำ Line ID @007jb ตามธรรมเนียมปฏิบัติเช่นเคยครับ มาสรุปทบทวนแนวทางทั้ง 7 คู่เด็ด เกมแรกครับ ยิงเล็งชี้เป้าให้วางที่สกอร์ต่ำถัดมาครับ ไปที่เรอัลโซซิดัดครับ ต่อเนื่องด้วยการวางเป้าไปที่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก ถัดจากนั้นครับยังคงวางไปที่เจ้าบ้านนะครับโคเปนเฮเกนเกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับอาร์เซนอลปะทะกับเซบียาเกมนี้ฮะเจมเลือกให้เป็น VIP ประจำวันนี้นะครับ ไปตามต่อได้เลยที่ไลน์ @007jb คู่ถัดมาครับเกมนี้วางเป้าไปที่ทีมเยือนลองครับและเกมสุดท้ายท้ายสุดก็ไปที่ทีมเยือนเหมือนกันฮะสปอร์ติ้งบราก้าใครโดนใจแนวทางคู่ไหนก็จัดตามกันไปเลยฮะท้ายที่สุดนี้เจมขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆมีความสุขกับชีวิตในทุกๆมิติครับ